บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การเป็นเจ้าของเปลวไฟลึกลับ หลังจากที่ซื่อเฟิงโพสต์ข้อความไปได้ไม่นาน ผู้เล่นจำนวนมากก็เข้ามาตอบรับ ไม่อาจเป็นไปได้ เงินรางวัลสูงขนาดนี้ คงจะดีไหม ถ้าฉันเลือกเริ่มต้นที่เมืองใบไผ่แดง เหรียญเงินหนึ่งเหรียญสำหรับสมาชิกธรรมดา นั่นคือรายได้ทั้งวันของฉันแล้ว ถ้าฉันพยายามอย่างหนักทั้งวัน ฉันคงฆ่าพวกเขาได้ เจ็ด หรือ แปด คน ซึ่งก็คือ เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย เครดิต ถ้าฉันต่อเนื่องการล่านี้ไปทั้งเดือนจำนวนเงินที่ฉันได้จะสูงกว่าเงินเดือนปกติของฉันหลายเท่า มันเป็นการหลอกลวงได้ไหม เย่เฟิงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่ตกอับเหรอ เขาไปหาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหน ความเห็นด้านบนถูกต้อง นี่เป็นการหลอกลวงแน่นอน เย่เฟิงคนนี้แค่พยายามสร้างชื่อให้ตัวเอง และหาความสงสารจากมวลชน หลอกเราให้ต่อต้านมาเชียลยูเนี่ยน มีผู้เล่นจำนวนมากที่แสดงความเห็นที่แตกต่างกันออกไป บางคนสนับสนุนซื่อเฟิง ในขณะที่บางคนรู้สึกขยะแขยงเขา ผู้เล่นจำนวนมากด่าทอซื่อเฟิง และจำนวนที่มากกว่านั้น ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าซื่อเฟิงมีเงินมากขนาดนั้น เพราะถ้าคำนวณคร่าวๆ แค่การฆ่าสมาชิกทั้งหมดของมาเชียลยูเนี่ยนในเมืองใบไผ่แดง สักครั้งเดียวก็ต้องเสียเงินมาก ไม่ต้องพูดถึงการฆ่าหลายครั้ง แม้แต่เศรษฐีธรรมดาก็ไม่กล้าทำเช่นนั้น ไม่ต้องพูดถึงผู้เชี่ยวชาญยากจนที่ตกอับ ฉันคือ สแต็บบิ้งฮาร์ท จาก กิลด์ Assassin Alliance ฉันสนับสนุนพี่เย่เฟิงอย่างเต็มที่ และฉันสามารถรับประกันได้ว่าทุกสิ่งที่พี่เย่เฟิงพูดเป็นความจริง หากคุณไม่สามารถเรียกเงินรางวัลจากเขาได้ คุณสามารถมาเรียกจากฉันแทนได้ เพียงเมื่อทุกคนตัดสินใจว่าซื่อเฟิงเป็นมิจฉาชีพ การตอบรับอย่างกระทันหันของ สแต็บบิ้งฮาร์ท ก็ส่งคลื่นสั่นสะเทือนผ่านฟอรัมอีกครั้ง แม้ว่าเย่เฟิงจะมีชื่อเสียง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับกิลด์ใหญ่ ชื่อเสียงของเขายังขาดแคลนอย่างมาก ในทางกลับกัน คำพูดที่ สแต็บบิ้งฮาร์ท จาก Assassin Alliance เขียนนั้นแตกต่างกันโทนะ ไม่นับว่า Assassin Alliance เป็นกิลด์ชั้นสอง มีสมาชิกหลายหมื่นคน เพียงแค่ชื่อเสียงกว่า สิบ ปีที่สะสมมาจากเกมเสมือนจริงอื่นๆ ก็โน้มน้าวใจได้มาก ว้าว สแต็บบิ้งฮาร์ท จาก Assassin Alliance ปรากฏตัวแล้ว ขอให้ฉันเข้าร่วม Assassin Alliance ได้ไหม แม้แต่ สแต็บบิ้งฮาร์ท ยังแสดงตัวแล้ว เงินรางวัลต้องเป็นจริงแน่นอน ครั้งนี้ผู้เล่นของเมืองใบไผ่แดงจะได้ร่ำรวยแล้ว ไม่นานหลังจากการปรากฏตัวของ สแต็บบิ้งฮาร์ท การตอบรับอีกครั้งก็ปรากฏขึ้น ซึ่งทำให้จำนวนการดูโพสต์ของซื่อเฟิงเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าทันที เย่เฟิงเป็นเพื่อนของฉัน ฉันสามารถรับประกันความน่าเชื่อถือของเขาได้ หากมีปัญหาใดๆ คุณสามารถหาฉันจัดการได้ เย่เฟิงเป็นไอดอลของฉัน ขอรับฉันเป็นลูกศิษย์ได้ไหม ฉันยินดีทำทุกอย่างที่คุณขอ ฉันรับประกันพี่ใหญ่เย่เฟิง มีแฟนแล้วหรือยัง น้องสาวอายุ สิบแปด ปี หน้าตาสวย รูปร่างเซ็กซี่ และอยากเป็นแฟนของพี่ใหญ่ ฉันสามารถให้กำเนิดลูกลิงจำนวนมากให้พี่ใหญ่ได้ เมื่อมองการตอบรับของเจนเทิลสโน ทุกคนคิดทันทีว่าซื่อเฟิงหยอกเยี่ยมเกินไป เขาได้รับการสนับสนุนจาก สแต็บบิ้ง ฮาร์ท ของ Assassin Alliance และเทพธิดาหิมะของอุโรโบรอส นี่ไม่ใช่การปฏิบัติที่ผู้เชี่ยวชาญธรรมดาจะได้รับ ตอนนี้ที่อาณาจักรแห่งเทพได้รับความนิยมมาก อนาคตของซื่อเฟิงจะไร้ขีดจำกัด ย่านสลัม บาร์เมืองลึกลับ บอสไอรอนสวาดเรื่องนี้ไม่ดี เย่เฟิงวางเงินรางวัลหัวเรา นักฆ่าคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาในห้องส่วนตัว ขณะนี้ไอรอนสวาดไลออนกำลังดื่มอย่างมีความสุข ใบหน้าแดงก่ำ เขาไม่คิดว่าแอลกอฮอล์ในโลกเสมือนจริง จะทำให้คนเมาได้ แอลกอฮอล์มีรสชาติเข้มข้น และมีหลีล่อนดีอย่างมาก เมื่อเทียบกับแอลกอฮอล์ที่มีในโลกจริง สิ่งที่เขาดื่มตอนนี้ดีกว่ามาก ไม่น่าแปลกที่ผู้เล่นที่เดินในเส้นทางแห่งความมืด ชอบมาเที่ยวในสถานที่นี้ ในขณะนี้คนที่วิ่งเข้ามาตะโกน ได้ขัดจังหวะไอรอนสวาดจากการเพลิดเพลินกับเครื่องดื่ม เขารำคาญและพูดว่าทำไมต้องตะโกน ไม่ใช่ว่าฝาจะถล่มลงมา ไอ้สันดานตัวไหนที่วางเงินรางวัลฉัน ดูว่าฉันจะไม่สับมันเป็นชิ้นๆ บอส ฉันได้ยินว่าเป็นเย่เฟิงที่วางเงินรางวัลเราดริปติ้งบลัดพูดอย่างงงๆ เย่เฟิงแค่เขาคนเดียว อยากวางเงินรางวัลเรามาเชี่ยวยูเนียนเหรอ ใครจะเชื่อคำพูดเขา ไอรอนสวาดไลออนหัวเราะดูถูก กลืนโอทอมจินอีกอึกหนึ่ง บอส ไอรอนสวาดมันเป็นจริง ถ้าคุณไม่เชื่อลองดูโพสต์ของเย่เฟิงสิ ตอนนี้การดูมันเกินหนึ่งล้านแล้ว นักฆ่าพูดอย่างหมดหนทาง แต่เดิมเขาไม่เชื่อเหมือนกัน ว่าผู้เล่นอิสระจะกล้าวางเงินรางวัลกิลด์ใหญ่ ใครก็ตามที่กล้าทำก็แค่ขุดหลุมฝังตัวเอง หากไม่มีความแค้นใหญ่หลวงต่อกิลด์ไม่มีใครจะทำเช่นนั้น การกระทำเช่นนี้เป็นภัยคุกคามครั้งยิ่งต่อชื่อเสียงของกิลด์แล้วพวกเขาจะไม่ปล่อยผู้เล่นที่กล้าหาเรื่องเขาไปอย่างแน่นอน หากพวกเขาไม่ฆ่าผู้เล่นจนเลิกเกม พวกเขาจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไป อย่างไรก็ตาม ความเป็นจริงบอกเขาเป็นอย่างอื่น เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นจริงๆ ไอรอนสวาดยังไม่เชื่อคำพูดของลูกน้อง การวางเงินรางวัลสมาชิกมาเชียลยูเนี่ยน เย่เฟิงคนนี้แสวงหาความตายเหรอ ดังนั้นไอรอนสวาดไลออนก็สอบส่องฟอรัมอย่างเป็นทางการ ทันทีไอรอนสวาดไลออนก็อึ้งไป อย่างไรก็ตาม ไอรอนสวาดลืมไปว่า เขาเป็นคนแรกที่วางเงินรางวัลเย่เฟิง เขาลืมคำประกาศของตัวเอง ที่จะสู้จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะถูกกำจัด หลังจากดูเนื้อหาของโพสต์อย่างใกล้ชิด ไอรอนสวาดตกใจจริง ๆ คนที่เดิมเรียกเย่เฟิงว่ามิจฉาชีพ ต่างปิดปากกันหมดแล้ว และพวกเขาทั้งหมดอยากสังหารสมาชิกมาเชียลยูเนี่ยน เหมือนกับที่เขาคุยกันเรื่องการแข่งขันเก็บผักในฟอรัม เมื่อไอรอนสวาดเห็นป้ายราคาเงินรางวัลของตัวเอง เขาเกือบจะระเบิดด้วยความโกรธ เขาใช้เงิน หนึ่ง ล้านเครดิตจ้าง Absolute Heaven เพื่อลอบสังหารเย่เฟิง และเงินรางวัล หมื่น เครดิตที่เขาประกาศสาธารณะ เป็นเพียงความบันเทิง เขาไม่หวังว่าจะมีใครฆ่าเย่เฟิงเลย เป้าหมายหลักของเขาคือฆ่าเพื่อนร่วมทีมของเย่เฟิง แต่ตอนนี้ซื่อเฟิงติดป้ายเงินรางวัล ห้าพัน เครดิตให้เขา การทำเช่นนี้ เย่เฟิงไม่ได้กำลังบอกว่าเขาไม่เท่าเทียมกับเขาเลยเหรอ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่สุดคือ สแต็บบิ้งฮาร์ท และ เจนเทิล สโนว์ ยังออกมาแสดงการสนับสนุนเย่เฟิงด้วย ไอรอนสวอร์ดไลออนไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์นี้ได้ เงินรางวัลที่เขาวางมีเพียงเย่เฟิงเท่านั้น แต่ทำไมพวกนี้ต้องมายุ่งธุระคนอื่น เจนเทิลสโนว์ก็ยังพอเข้าใจได้ แต่ทำไม สแต็บบิ้งฮาร์ท ถึงปรากฏตัวด้วย เขาและ Assassin Alliance มักจะดูแลธุระของตัวเอง และเขาไม่เคยยั่วยุ Assassin Alliance มาก่อน แล้วทำไม สแต็บบิ้งฮาร์ท ถึงแสดงการสนับสนุนเย่เฟิง ดี ดี ไอรอนสวอร์ดไลออนพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความโกรธของเขาทำให้เขาหลุดจากอาการเมา สีหน้าเปลี่ยนเป็นชั่วร้ายอย่างมาก ขณะที่เขาพูดอย่างเย็นชา เมื่อเขาอยากเล่น งั้นฉันจะเล่น รีบวางเงินรางวัล ใครก็ตามที่มีความกล้าฆ่าสมาชิกของเราทันที และเพิ่มเงินรางวัล เพื่อนร่วมทีมของซื่อเฟิง เป็น สองพัน เครดิตต่อคน ฉันอยากเห็นว่าใครจะล่อใจผู้เล่นเหล่านี้ได้ บอกคนข้างล่างให้ระวังการกระทำของพวกเขา และจัดปาร์ตี้เมื่อออกไปเก็บเลเวล ครับ หลังจากไอรอนสวัสดไลออนสั่งการเสร็จ นักฆ่าก็หันกลับและจากไป ตามมาด้วยไอรอนสวัสดไลออนติดต่อ Absolute Heaven เขาต้องการให้ Absolute Heaven ลงมือเร็วขึ้นหน่อยฆ่าเย่เฟิง เพื่อระงับความโกรธนี้ ที่อื่น ซื่อเฟิงได้เช่าห้องตีเหล็กระดับกลางในสมาคมการตีเหล็ก ตอนนี้ที่เปลวไฟปีศาจน้ำแข็งสีน้ำเงินอยู่ในมือของเขาแล้ว ซื่อเฟิงเตรียมที่จะใช้เวลานี้ฝึกการตีเหล็ก ใส่ความพยายามทั้งหมดในการทำซิลเวอร์ดอนและอุปกรณ์อื่นๆ ซื่อเฟิงเดินไปที่เตาหลอม ยกเลิกเปลวไฟลึกลับระดับหนึ่งที่ห้องตีเหล็กระดับกลางจัดให้ จากนั้นเขาก็หยิบเปลวไฟสีน้ำเงินเข้มออกมาจากกระเป๋า เปลวไฟสีน้ำเงินเข้มนี้เหมือนกับสไปรท์เปลวไฟ กระโดดอย่างร่าเริงในฝ่ามือของซื่อเฟิง นอกจากนี้เปลวไฟยังให้ความร้อนที่เผาผลาญทำให้อุณหภูมิในห้องเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระบบคุณต้องการผูกมัดเปลวไฟปีศาจน้ำแข็งสีน้ำเงิน เป็นเปลวไฟลึกลับส่วนตัวของคุณหรือไม่ ผูกมัด อย่าบอกฉันว่าฉันจะใช้มันได้ก็ต่อเมื่อมันถูกผูกมัดแล้วเท่านั้น ซื่อเฟิงไม่รู้ว่าทำไม แต่แม้ว่าเขาจะถือเปลวไฟปีศาจน้ำแข็งสีน้ำเงินไว้ในมือ เขากลับไม่สามารถรู้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับมันได้ แม้แต่เปลวไฟลึกลับระดับหนึ่งก็หายากมากทั่วอาณาจักรแห่งเทพ ในชีวิตก่อนหน้าของเขา เขาไม่เคยสัมผัสกับเปลวไฟลึกลับ และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเรียนรู้ว่าเปลวไฟต้องถูกผูกมัดก่อนการใช้งาน เขาจำได้ว่าเปลวไฟลึกลับสามารถวางในห้องตีเหล็กของกิลด์ได้ วิธีนั้นสมาชิกกิลด์ทั้งหมดสามารถใช้มันได้โดยไม่สามารถเอามันไปได้ แล้วทำไมเปลวไฟลึกลับนี้ถึงเป็นไอเทมที่ต้องผูกมัด ซื่อเฟิงหยุดสนใจรายละเอียด เขาเลือกผูกมัดเปลวไฟปีศาจน้ำแข็งสีน้ำเงินทันที โดยตั้งใจจะเรียนรู้ผลกระทบของมัน หนึ่ง หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะค้นพบความลับอันน่าทึ่งของเปลวไฟปีศาจน้ำแข็งสีน้ำเงิน ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ ในบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วิกฤตการวิวัฒนาการ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ